ไปด่านออมอนกันไหมออมอน
ผมไปชอบกินถั่วดิ
เฮ้ยนั่นมันอัลมอนด์
อ๋อโอ้ง่วงว่ะ ใช่แล้วผมก็จะหายง่วงเลยแล้วพอผมไปอาบน้ำผมก็จะไม่ง่วงอีก
ใช่ แล้วพรุ่งนี้ก็ไปหาวที่ทำงาน
ไม่ธรรมดาผมนอนเลย
หาวหาวทีละหาวนะ อย่าหาวทีเดียวสามที
อย่าสามหาวนะ
เฮ้ยอะไรอะ
ตัดตัดทิ้งครับตัดทิ้งไม่เอาไม่เอาตัด
ไม่เอาไม่ตัดทิ้งนะ
ตัดทิ้งตัด
คนตัด
ไม่เอาไม่เอา
ตอนนี้ตัดทิ้งนะคนตัด
หยุดกี่เดือนเนี่ย
เอาละ killer มาแล้วจังหวะนี้สองไฟฉายสองกระบอก คุณจิตดีคิดว่าเราจะรอดไหมคะ
หมายเลขที่ท่าน
กัด
ครับเอาต่อไปครับ
เรียก
วันที่
มาติดต่อ
คัด
30กัดงานใช่ปะ
คนตัดอันนี้คัดนะคัด
อะไรนะ
<laughs>
อ้าวอ้าว
เฮ้ยมีตัวเต็มไฟอย่างนี้ด้วย
หัก
เห็นตั้งงานเลย
ถอนดิถอนดิรออะไรอ่ะ
หัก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 
ถอนดิถอนดิ
ไม่รู้ตัวเต็มอะไรหักไปก่อน
เฮ้ยรีจอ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 ยที่มันพุ่งได้5
เอาอีกแล้วเหรอ
stack อะ
เฮ้ย ลุงเด้งดึง
เขาทืบบ้านใหญ่อยู่เขาทืบประตูบ้านใหญ่อยู่
พี่โมตายแน่
กูเคยรอดไหม
<laughs> สวนกันมากูเคยร้อนไหม
ผมว่าเขาไม่ออกนะ8 ปีแล้ว
เฮ้ย
จริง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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
อันนี้ก็จริง
ลุงที่ขายข้าวมันไก่อะเข้ามาในซอยผมแล้วแบบตั้งขายอยู่ในซอยเลยไม่ไปสักที8
อ๋อ
ปีแล้วเนี่ย
มึงไม่น่าพูดเลยกูหิวเลย
นึกว่ายามหมู่บ้านผม ยามหมู่บ้านผมก็ไม่ออกสักทีไม่เปลี่ยนสักที เฮ้ยมีรูนยังอยู่รูนยังอยู่
ยามที่ไหน
แกเจอผมก็เจอผมก็เจอผม
เมื่อกี้หักอันใดนี่หักอันใด รูนยังอยู่
อันใดคุณเครื่องรู้
อันไหนเนี่ย อันนี้แหละ
ตายแล้ว
อันใดเล่า
อันไหนหรออันนี้แหละ
อันใดล่ะอันนี้
เฮ้ยอันนี้หาคนตัดอย่าลืมตัดนะ
ลุงมาที่แปดลุงมา
เนี่ยคนตัดบอก
เอามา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 
ไม่ต้องทำอะไรแล้วตัดแม่งทั้งวัน
คนตัดบอกกูก็ตัดแม่งทั้งหมดนี่แหละ
นี่ไงเอาไปเถอะ
เขาอะไรเธอครับอยู่
เออไม่ถึงไม้อ่ะ
โอ้ล้มเร็วเกินล้มเร็วเกิน
โอ้พยายามวิ่งให้ถึงไม้
ชาบูนะชาบูนะ ชาบูนะชาบู
ขนาดกูตดแล้วยังไม่ถึงไม้
ชาบูชาบูชา
ชาบู
เลยไอ้กัส
บูชาบู
ชาบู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 
ชาบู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 
ไอ้ตีนี่ไม่เห็นแกกินใช่ไหม
อันนี้ไม่ตัดนะอันนี้ไม่ตัดนะอันนี้ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัด
เอาเบ็ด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  เบ็ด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 
อันนี้ไม่ตัดนะอันนี้ไม่ตัด
อันนี้ไม่ตัดอันนี้ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัดเข้ามาเข้ามา
เอาลงครับไปดึงครับไปดึง
ลุงลุง
เข้ามา
ครับไปดึง
ลุงลุง
เข้า
ครับไปดึงครับ
ลุงลุงลุ
มาเ
ไปดึงครับ
ง
ข้ามา มาไหม
ลุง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 
เฮ้ยมาจริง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 
ถอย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  ถอยลุงถอย
เอามูนบอกเอามูนบอก
ตามลุงตามลุงตามลุงไป
เอ็กซ์เทมอยู่ดีกว่า
โทเทมอันที่3กำลังจะหัก
หาตั้งกัน
ผมหักไปอีกอัน โทเทมหักไป3อันเลยนะ
ผมแกะโทเทมไปสองอันน่ะแกะเนินแล้วก็แกะตรงที่เราแกะตรงที่เราแขวน
เอาก็ครบแล้วดิ
เอ้า
ไม่มีไม่จุดโทนแล้ว
ทำไมรูนยังอยู่อะ ผมหักอันหนึ่งสองอันผมหักสองอันแล้วก็มีอ๋อ
ผมหักสองอันเหมือนกัน
เหลืออันสุดท้ายทั้งอันเหลืออันสุดท้าย
สุดท้ายที่เป็นรู
ที่สงสัย
อันสุดท้ายที่เป็นรูนด้วยนะ
โนแน่
เฮ้ยเขากลับมา
เขา
หิวแล้วเมื่อไหร่จะกิน
เฮ้ยเอากลับมาเอากลับมาเอากลับมากลับมา
หิวแล้วเมื่อไหร่จะกิน อันนั้นหิวอันนั้นหิว
หิว
เดี๋ยวเหลือโทเทมอีกอันเองนะ
ไปตรง
แม่ง
อยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหน
นู้น
แล้วมันดันเป็นรูนด้วยนะ
ไม่รู้ไง
ก็เพราะว่าไม่รู้ด้วยแหละ
ไม่รู้ ถ้ารู้คงไม่ถามแล้วดิ
อุ้ยเอฟเฟกโตประตูน้ำไฟฉายม่วงตรงนี้นะครับ
หา
ไอ้เจ๊เจ๊เจ๊
ลุงมันมาแล้วลุง
หิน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 
ลุงมันตามหนู
เดี๋ยวผมไปหาหอก
ไอ้เหี้ยมันเห็นชุดไฟ
หาหอกก่อนละ
มันเห็นชุดไฟ
หาหักตัวเต็มไฟนะ
เอามันกลับมันกลับ
เจอแล้ว มันเป็นของฉันซะดีๆ 1,500มาจริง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 แต่ผมจะเอาหัก
ไปสองคนเขาไปสองคนเขาไปสอง
เสร็จบอเสร็จบอเสร็จบอ
ผมจะเอาหักผมจะเอาหักผมจะเอาหักผมมาหักผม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 เอาหักผมเอาหัก
สวยสวยครับสวยครับแตกหนึ่งสวยพี่สวย
แตกหนึ่งสวยพี่สวย
ลุงทำไมลุงไม่ออกมา
ยังไง
ลุงออกได้แล้ว
คนหน่อย
หาไป
ลุง
หน่อยหน่อยอย่างนี้ที่สุดท้ายแล้ว
ก่อนหาไปก่อน บอส
ลุงออกได้แล้วลุง
ออก
คนน้อย
8 ปีไม่ยอมออกเนี่ย เขามาหาผมแล้วกดตายยังไม่ทัน โอ้นี่กลับแบบหักหลังเลยนะเนี่ย ไปทางเครื่องเสร็จไปทางเครื่องเสร็จ
ลุงลุงลุงไปก่อนไปก่อนลุง
เด้งไปแล้วเด้งดึงไปแล้วเชิญหน่อยเชิญหน่อยมาคนนึงมาคนนึงโอ้ปั่นมันเลย
ติ
อะไรนะอะไรนะเมื่อกี้เธอครับพูดอะไรนะ
เอา
โทเทมเฮี้ยนเลย
อ๋อเฮียนเฮียน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้ตัดอันนี้ตัดอันนี้ตัด
อันนี้ใช้อันนี้ใช้อันนี้ใช้
ผมเล่นเองผมเล่นเองผมเล่นเองผมมีแทงหลองทองแหลง
แล้วไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอ้าเขาไม่เล่น
ก็โดนแล้วกูก็โดน
มาดึงได้มาดึงได้
โอเคไปดึงให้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 
เขาไล่ใคร
จังหวะจุกและเขาและเขา
ผมรอ stand by stand by ดิ stand by ดิ
ลุงผมขอยืมพยาบาลหน่อย
มันไล่เขามันไล่เขา
นี่ เฮ้ยเขา moonwalk เขา moonwalk เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่ดูหนังอินเดียอยู่หรือเปล่าเนี่ยติ๋งกระดิ่งกระดิ่งกระดิ่งกระติกกระติ๋งกระดิ่งกระดิ่ง ไปผมรอพับไม้ผมรอพับไม้วิ่งไปวิ่งไป
お前はもう死んでいる。
Surprise, motherfucker.
เอาไปก่อนหนึ่งไม้เอาไปก่อนหนึ่งไม้ ไปตาบอด บอดบ้าอะไรไอ้หมอ
กระตืบเครื่อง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 
ผมปั่นตรงกลางผมปั่นตรงกลาง มอลลี่โมอยู่ไหน
ช่วยเกาด้วยช่วยเกาด้วย
นี่
อย่าปืนก่อนก่อนแล้วก็มา
เขามาแล้ว มาแล้ว
ผมออกไป
มาแล้วเอ้ยเขาไล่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 
พ่อมา
ปั่นต่อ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 
พ่อมา มันไล่เกา
คนถือไฟฉายสองคนปั่นไฟ เฮ้
มันไล่เกา
ย
ตัวเอง
เกาเกาอยู่ตรงไม้มันน่ะอยู่ตรงไม้มันน่ะ
ไม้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 
โอ้ไม่บอกไม่รีบบอก
ไม้ไม้ล้มไปแล้ว
สวย ผมเนียนผมเนียนผมเนียน เขาไม่มีสิ่งนั้นเขาไม่มีทางมีสิ่งนั้น เขาไม่มีทางมีสิ่งนั้น
เปิดตู้เนินให้เปิดตู้เนินให้เปิดตู้เนินให้
เนี่ย เนียนมาก
จังหวะชาวบ้านจังหวะชาวบ้าน
โอ้ย
สวย เมียงเอ้ย
โจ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 
เข้ามาเล็ก มาเล็ก
เอาไปทางมันเต่าไปทางมันเต่าไปทางเต่ามันเต่ามันเต่า
โจโจ โจ โจ
มันเต่ามันเต่ามันเต่า
เข้ามาเข้ามาบ้านเตา เข้ามาบ้านเตา เข้าบ้านเตา
ประตูลงวอมเสร็จแล้วประตูลงวอมเสร็จแล้ว
99แล้วประตูนี้99แล้ว
ไปทางลุงโอมไปทางลุงโอม
มาแล้ว
ไปลุงโอม ลุงโอมยังไม่นอนจะ10 โมงเช้า อันนั้นยังโอมโทษ
นั่นยาโอม
ช่วยด้วยช่วยด้วยเปิดประตูเปิดประตูช่วยด้วย
เจ๊เขาจะพุ่งเขาจะพุ่งเขาจะพุ่ง
เลี้ยวซ้า
เขาพุ่งใส่เจ๊เลย
เออ ตรงไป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 
ย
ผมมีแทงหลังลุง
ตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้ายตรงไปเลี้ยวซ้าย
ตรงไปตรงไปเปิดตู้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 
มาแล้ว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 ออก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 
เปิดตู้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  คานออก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 เลยคานออกเลยคานออกเลย
ลุงกูไม่ทันแล้ว
โอเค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 
แล้ว
อ่ะโอเคแทงหลังว่าว
สายซ้ำสายไป อ้าวแทงหลังเมาก็มา โอ้ my god เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหลุดไหมนะหลุดไหม
ไม่หลุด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 
โอ้ เรียบร้อยทางทีนเอาแต้มแล้วกัน ไม่
ไม่ตัดไม่ตัดนะที่แทงหลังเบ้าเมื่อกี้ไม่ตัดนะ
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
ไม่ตัดไม่ตัดไม่ตัด
เอาออกอันนี้เอาออกอันนี้ออก
นี่จะแทงหลังโดนไหมเนี่ย
เอาออกเอาออก
ถอดออกเถอะ
<laughs>